ผู้หญิงที่อยู่ในช่วงมีประจำเดือน สามารถสอน และจับ อัลกุรอานไปพร้อมกับผู้เรียนได้ไหมคะ คำถามของผู้หญิง ครูสอนกุรอานที่เป็นผู้หญิง มันก็ลำบากเนาะ เพราะว่าลูกศิษย์ก็มี ผู้หญิงรุ่น ใช่ไหม ครูหยุดทำไมมีตัวเปื้อน พอครูมาลูกศิษย์หยุดมีทำไมมีตัวเปื้อนตกลงครูกับศิษย์นี่ไม่เจอกัน เพราะ เวลามาเมนมาประจำเดือนไม่พร้อมกันใช่ไหม ตอนนี้อัลกุรอานเนี่ย โดยพื้นฐานแล้วเรื่องของการอ่านการจับเนี่ย มันมีประเด็นมุมมองของบรรดานักวิชาการจากอายะอัลกุรอานที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกลายามัสซุฮูอิลลัลมุตอฮารูน อย่าได้แตะสัมผัส นอกจากคนที่ มีความสะอาดเท่านั้นตอนนี้คำว่าสะอาดเท่านั้นเนี่ยหมายความถึงอะไรอ่ะนักวิชาการบางคนบอกสะอาดเนี่ยมุสลิมทั่วสะอาด ที่บอกว่าไม่สะอาดก็คือบรรดากาเฟรต่างหากเราที่ไม่สะอาด เพราะงั้นที่อัลลอฮ์บอกอย่าจับอย่าสัมผัส หมายถึงห้ามกาเฟรไม่ให้จับสัมผัส เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกไงอินนามัลมุชริกูนะนะญะซุนบรรดามุชริกบรรดาผู้ตั้งภาคีทั้งหลายนั่นแหละนะยิส นะยิส ตอนนี้บรรดานักวิชาการก็อธิบายคำว่านะยิสเนี่ยไม่ใช่ตัวเขาโสโครกไม่ใช่ตัวเขาสกปรกแต่ใจเขาไม่ใสสะอาดพอเพราะงั้นนักวิชาการกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าที่อัลลอฮ์บอกอย่าจับ ยกเว้นผู้ที่มีความสะอาดก็คือ อย่าจับในนี้ ยังสกปรกอยู่ก็คือกาเฟรไม่ใช่มุสลิมมุสลิมเราจับได้หมดบางนักวิชาการบางคนก็บอกเฮ้ยสะอาดในที่นี้ก็คือสะอาดโดยปราศจากหะดัษใหญ่และบางคนก็ยิ่งกว่านั้นอีกสะอาดต้องปราศจากหะดัษเล็กด้วย ทั้งหมดก็คือ มุมมองความเข้าใจของบรรดานักวิชาการ ถ้าในกรณีจะอ่านเป็นตะอับบุตบิติลาวะติฮีอ่านยังไงล่ะ อ่านได้บุญทุกตัวอักษรอย่างนั้นน่ะ ไม่ได้ อย่า เราหลบเลี่ยงในเรื่องของคีลาฟซะแต่ถ้าเป็นกรณีของการเรียนการสอน หรืออ่านเพื่อขอความคุ้มครอง แบบอิสติอาซะห์เพื่อขอความคุ้มครองอ้าวอย่างเวลาจะนอน ยังมียูนุบยังไม่ได้ยกฮะดัสหรือมีตัวเปื้อน อ้าวเวลาจะนอนทำไง อ่านได้ไหมอายัดกุรซี อ่านได้ไม่ได้ ได้อ่านทำไมอ่ะ อ่านเพื่อขอความคุ้มครองหรืออย่างคำรายงานของท่านหญิงไอชะ เวลาจะนอนแล้วอ่านสามกุ้นใช่ไหม แล้วก็เป่าใส่ในมือแล้วก็ลูบให้ทั่วตัวชัยฏอนจะไม่มายุ่งจนกระทั่งถึงรุ่งเช้าอ่านได้ไหมเนี่ยอย่างสามกุ้นอ่านได้อ่านทำไมอ่านเพื่อขอความคุ้มครองเพราะงั้นถ้าเป็นกรณีอย่างเงี้ยเพื่อการเรียนการสอนเพื่ออ่านเพื่อขอความคุ้มครองอ่านเนี่ยอ่านไม่เป็นไรแต่ถ้าจะอ่าน แบบตะอับบุตวิติลาวทีอ่านเอาบุญอย่างนั้นอย่าไปอ่าน อย่าไปอ่านหรือจะอ่านเป็นดูอา เพราะอัลกุรอานเนี่ยมีข้อความถ้อยคำที่เป็นดูอาดูอาจากกุรอานเอามาขอได้ไหม ได้มันเป็นดูอานะ ถ้าเพื่อการเรียนการสอนอ่านเพื่อขอความคุ้มครองหรืออ่านเป็นดูอาอย่างนี้อ่านได้ไม่เป็นไร
อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน
เอาเวลาได้ยิน ใครตาย อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนข้อความนี้คือ ข้อความของจากอัลกุรอาน แล้วกล่าวได้ไหมอ่ะ อาจารย์อามัดตายแล้วอินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูน เอากล่าวได้ไหม ได้หรือขอดูอาที่เป็น ดูอาจากภาษากุรอานได้ คงพอแล้วไหมอาจารย์อามัด
ครับ อ้าว <coughs> จับ
ฮะ
จับได้ไหม
ก็ ไม่ได้เป็นไรมั้ง ฮะ บางคนนี่หาไม้ มาเขี่ยๆ <laughs> อัลลอฮ์นี่ทำอย่างกุรอาน
คือเดี๋ยวนิดนึงกลับไปที่เรื่องไอ้นั่นบางคนคือเราเรียนฟรดีนไง ห้ามสัมผัสทูลถือใช่ไหมสำนวนก็จะใช้งั้นห้ามคนที่มีหะดัษใหญ่เนี่ยห้ามสัมผัสทูลถืออัลกุรอาน มัน ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแล้วก็ในสมมติในกรณีมันตกมันอะไรเนี่ยเราหยิบได้นะครับ หยิบได้ไม่ใช่ปัญหานะ แต่เรื่องการอ่านแบบเป็นตุเป็นตะบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนอย่างเงี้ยไม่ได้แบบใส่เลยแบบใส่เหมือนกับที่เราอ่านปกติเงี้ยไม่ได้แต่ในกรณีของการจับเนี่ยครับคือคน ไอ้ ธรรมดานี่ถ้าเราไม่มีอะไรเราก็ไม่จับอยู่แล้วสำหรับคนที่มีประจำเดือนใช่ไหมว่ากันเนี่ยใช่ไหมแต่นี่ถ้าจะจับเนี่ยก็ต่อเมื่อมันตกหรือว่ามันจะวางไว้ให้มันเรียบร้อยมันอะไรเงี้ยใช่ไหมเช็ดทำความสะอาดบ้านอ่านกุรอานเรียนแล้วไม่เก็บไอ้อย่างนี้ไม่ใช่ปัญหาเอามาเก็บที่ มีใครมั่งมีประจำเดือนแล้วถือกุรอานเป็นวันเลย มีไหม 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 ไม่มีนะ อาจจะมีบ้างสัมผัสบ้างกันในเนื้อเมื่อมันอยู่ไม่แบบอะไรเนี่ยมาวางบางทีเด็กมันอ่านเสร็จก็วางกันที่พื้นบ้างอ้าวเราก็หยิบขึ้นวางให้ดีอันนี้ไม่ใช่ปัญหาครับไม่ใช่ปัญหานะครับ เชิญ